สวัสดีครับ หายไปหลายวัน เนื่องจากติดธุระ เกี่ยวกับ รถยนต์ครับ ก็ แบตเตอรี่มันเสื่อมก็เลยเอา แบตเตอรี่มาบูรณะ ด้วยเครื่องบูรณะ ก็พอใช้ได้ไปก่อนครับ ช่วงนี้เงินหายาก แบตเตอรี่ลูกละ 2,000 3,000 4,000 5,000 ยังไม่มีเงินครับ ก็บูรณะไปก่อน บางท่านก็ คิดว่ารวย ไม่รวยครับ จนครับ ก็ อะไรที่มันประหยัดได้ก็ประหยัดไปก่อน พอซ่อมได้ก็ซ่อมไปก่อนครับ แบตเตอรี่เนี่ยมันก็พอจะ บูรณะได้นะครับ เขาเรียกว่าฟื้นฟู ภาษาอังกฤษ ใช้ว่า recondition ก็ฟื้นฟูก็ได้เนาะ คือแบตเตอรี่เนี่ยมัน ทำไมมันถึงเสื่อม มันเสื่อมเนื่องจากว่าพอใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะมีซัลเฟตก็คือ กำมะถัน ผสมกับออกซิเจนนะครับ เป็นสารประกอบซัลเฟตนะเป็น สารซัลเฟตอะสรุปว่าเป็นซัลเฟตแล้วกันไม่ต้องรู้หรอกเป็นอะไร มันก็จะมีซัลเฟตนะครับมาเกาะที่แผ่นตะกั่ว แผ่นธาตุอะไรของเขาอะนะครับ พอมันเกาะมากๆเนี่ยแบตเตอรี่มันก็เสื่อม แต่จริงๆอ่ะมันไม่เสื่อมหรอกครับ ดังนั้นเราก็กำจัดซัลเฟตออก จากแผ่นธาตุจากแผ่นตะกั่ว แบตเตอรี่มันก็จะกลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งในระดับหนึ่งระดับที่ค่อนข้างดีเลยแหละเรียกว่า ใช้ได้เหมือนใหม่ ไอ้เครื่องฟื้นฟูแบตเตอรี่เนี่ย มันก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับอยู่ประมาณไม่เกิน500 บาท สั่งซื้อได้ทาง Shopee หรือ Lazada ก็มีขายนะครับ ก็ผมก็เรียนแนะนำว่า ถ้า คุณมีปัญหาแบตเตอรี่เสื่อม ลองสั่งไอ้เครื่องนี้มา ฟื้นฟูมันดูก่อนครับเพราะว่ามันแค่500 บาทเองไม่เกิน500 บาทส่วนมากผมเห็นอยู่ขายอยู่200 250อะไรประมาณเนี้ยนะผมก็เผื่อราคาไว้500เพราะว่าถ้าเป็นแบตเตอรี่รถเก๋งเล็กๆไม่เป็นไร ลูกหนึ่ง 1,200 แต่ไอแบตเตอรี่รถกระบะหรือรถ PPV เนี่ย ลูกมันใหญ่ครับ ขี้หมูขี้หมามี 2,000 2,500 3,000 ดีๆหน่อยก็ 4-5,000 เลย ได้ผลครับผมก็ใช้มา เป็นปีแล้วล่ะมันก็ไม่พังด้วยนะของผมซื้อมา100 กว่าบาทเอง ก็ใช้ได้ ฟื้นฟูแบต คือแบตแบบพังๆเลยเนี่ยก็ กลับมาใช้ได้นะแล้วคุณไม่ต้องไป คว่ำแบตเปลี่ยนน้ำกงเปลี่ยนน้ำกันเทน้ำกรดอะไรเลยนะคุณแค่ไอ้เครื่องนี้เสียบแล้วมันก็เดี๋ยวมันก็ สลายไอ้ซัลเฟตออกไปเองด้วยการย้อนกระบวนการมันอ่ะ กระบวนการทางไฟฟ้านะครับ คุณไม่ต้องทำอะไรเลยมันง่ายมากทิ้งไว้ประมาณ24ชั่วโมงหรือ48ชั่วโมงก็แล้วแต่นะครับว่าสภาพมันเป็นยังไง ก็หนีบมันทิ้งไว้เลยอะครับอย่างวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคุณไม่ได้ออกไปไหน คุณก็ถอดแบตมาหนีบทิ้งไว้เลย หรือจริงๆแล้วเนี่ย กันไว้ก่อน ถ้า แบตเนี่ยเราใช้มาสักปีหนึ่งเราก็เอามา สลายไอ้คราบซัลเฟตสักทีหนึ่งก็ดีนะครับมันจะได้ใช้ได้นานๆถ้าทำแบบนี้อาจจะใช้ได้ถึง5ปี7ปีเลยก็ได้ จนกว่าตะกั่วมันจะ ละลายหมดนะครับ ก็เป็น วิธี ประหยัดเงินในยุคที่เงิน หายาก ของก็ราคาแพงโดยเฉพาะน้ำมันเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาคุยเรื่อง น้ำมันครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ